เศษ150ส่วน2564 สัประยุทธ์ทะลุฟ้าเล่ม 37 แรงเอบวกเพลิงมันบัวพิสุทธิ์ปรากฏทำเอายอดฝีมือมากมายต่างมุ่งหมายครอบครองแถมศัตรูที่น่ากลัวที่สุดยังนำทัพโดยประมุขตำหนักเจตพูดผู้เก่งกาจและลึกลับ แผนที่ของเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ที่เซียวเหยียนอุตส่าห์ใช้เวลารวบรวม10 ปีและเฝ้ารอคอย3 ปีจะมีส่วนช่วยอะไรเขาได้หรือเปล่าสำหรับความสนุกของเล่มนี้ยังคงเหมือนเดิมทั้งฉากบู๊ที่ลุ้นระทึกมันสะใจ แต่ข้อเสียในการที่จะครอบครองยังเพลิงมารบัวพิสุทธิ์เหมือนจะซ้ำๆกับตอนที่ได้จิตแห่งโพไปหน่อยแต่กลับไม่ทำให้ความสนุกลดลงเลยยิ่งใกล้จบก็ยิ่งมีความรู้สึกยิ่งสนุกยิ่งขึ้นเรื่อยๆแม้พระเอกจะเก่งขึ้นเร็วแบบก้าวกระโดดก็ตามมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับ หลังจากที่ช่วยสงบศึกในเผ่ามังกรสุญญตาภพได้สำเร็จเซียวเหยียนพระเอกที่อาศัยช่วงเวลารักษาอาการบาดเจ็บเพิ่มพลังฝีมือจนสามารถทะลุขั้นเทพยุทธ์2ดาวได้ก่อนที่จะเดินทางกลับไปยังหอดาวตก อันเป็นที่ตั้งของภาคีวังเวหนโดยมีจื่อเหยียนเจ้ามังกรสุญญตาภพเทพยุทธ์4ดาวติดตามไปด้วยอีกคนพอกลับไปถึงหอดาวตกเซียวเหยียนได้ทราบจากเย่าเหลาอาจารย์ของพระเอกกึ่งเทพยุทธ์ ว่าในช่วงที่เขาไม่อยู่ตำหนักเจตพูดได้ฉวยโอกาสโจมตียังหัวเมืองภายใต้อาณาเขตของภาคีวังเวหนเขาและเย่าเหลาจึงตัดสินใจบุกโจมตียังตำหนักดินของตำหนักเจตพูด ก่อนจะบุกโจมตีเซียวเหยียนได้มอบหยาดโลหิตของกึ่งเจ้าจักรวาลยุทธหวงเฉวียนให้กลับเย่าเหลาทำให้เย่าเหลาที่ดูดซับมันสามารถก้าวเข้าสู่ระดับเทพยุทธ1ดาวได้เมื่อบุกถึงตำหนักดิน ตอนแรกพวกเซียวเหยียนสามารถจัดการกับผู้เฒ่ามู่กู่ผู้อาวุโสของตำหนักเจตพูดที่มีไฟวิเศษเพลิงแก่นมหันนบไฟวิเศษอันดับ15ที่เคยเป็นของฮันเฟิงศิษย์พี่ที่ทรยศของเขา จึงสามารถสังหารอีกฝ่ายและช่วงชิงไฟวิเศษเพลิงแก่นมหันนบมาได้ทำให้เขามีไฟวิเศษครบ5อย่างทำให้สามารถใช้วิชาอัคนี5ห่วงได้อย่างสมบูรณ์แต่ที่ตำหนักดินกลับมีมหาจอมฟ้าเทพยุทธ2ดาวเฝ้าอยู่ เซียวเหยียนจึงเข้าทำการต่อสู้มหาจอมฟ้าที่ใช้ดาบกระดูกที่ฝึกถึงขั้นคนดาบรวมเป็นหนึ่งสามารถรวมร่างกับดาบกระดูกเพิ่มความเร็วรุกไล่จนเซียวเหยียนได้รับบาดเจ็บเซียวเหยียนจึงใช้ห่วงเฉวียนฟ้าคำราม ที่เป็นคลื่นเสียงโจมตีอีกฝ่ายทำให้เสียสมาธิแล้วใช้ดัชนีหวงเฉวียนกับฝ่ามือหวงเฉวียนฉวยจังหวะโจมตีทำให้มหาจอมฟ้าได้รับบาดเจ็บมหาจอมฟ้าจึงร้องเรียกให้รองประมุขตำหนักเจตพูดเทพยุทธ3ดาวขั้นสุด ออกมาช่วยเหลือจื่อเหยียนจึงออกมาต่อสู้แทนเซียวเหยียนทำให้รองประมุขตำหนักเจตพูดที่รับมือไม่ไหวต้องรีบหนีไปอย่างรวดเร็วได้เพียงคนเดียวเซียวเหยียนและทุกคนจึงทำลายตำหนักดินแห่งนี้ ช่วยปลดปล่อยยังดวงวิญญาณมากมายนับไม่ถ้วนที่โดนจับมาให้เป็นอิสระแต่ที่ส่วนลึกของตำหนักดินกับพบรากแห่งจิตวิญญาณที่ตำหนักเจตพูดได้ใช้ดวงวิญญาณมากมายนับไม่ถ้วนหลอมสร้างขึ้น เย่าเหลาจึงให้เซียวเหยียนเอารากแห่งจิตวิญญาณนี้กลับไปด้วยเพราะมันมีส่วนช่วยในการฝึกจิตของเซียวเหยียน พอกลับถึงหอดาวตกเซียวเหยียนได้ใช้รากแห่งจิตวิญญาณฝึกวิชาแห่งจิตจนสามารถสำเร็จถึงเขตแดนมหามันสมบูรณ์สำเร็จสามารถถอดจิตเป็นร่างแยกที่มีพลังยุทธเท่าร่างจริงได้ แต่ในระหว่างที่ถอดจิตเขาได้สำรวจพบยังเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ไฟวิเศษอันดับ3จึงส่งจิตมุ่งไปดูแต่กลับพบถึงจิตของประมุขตำหนักเจตพูดเทพยุทธ4ดาวขั้นสุดมาขัดขวางหมายจะทำร้ายเขา ยังดีที่ได้รับการช่วยเหลือจากผู้อาวุโสลึกลับทำให้เขาสามารถนำดวงจิตกลับมาได้อย่างปลอดภัย ต่อมาไม่นานเพลิงมันบัวพิสุทธิ์ได้ปะทุขึ้นทำให้ยอดฝีมือทั่วทั้งมัชฌิมทวีปต่างรับรู้ถึงมัน ได้มุ่งหน้าออกไปค้นหา เซียวเหยียนและทุกคนจึงรีบมุ่งหน้าไปทันที เขาได้พบถึงยอดฝีมือมากมายทั้งคนของตำหนักเจตพูดที่ประกอบด้วยประมุขตำหนักรองประมุขตำหนักและหุ่นเฟิงว่าที่ประมุขตระกูลหุ่นคนต่อไปนำกำลังรุดมา นอกจากนี้ยังมีคนของตระกูลบรรพกาลต่างๆ เช่น ตระกูลเย่าตระกูลหัวตระกูลเหยียนตระกูลสือตระกูลเหลยตลอดจนตระกูลกู่ก็ได้ส่งยังสวินเอ๋อนางเอกเทพยุทธ2ดาว กู่ชิงหยาง อัจฉริยะวัยเยาว์อันดับ2ของตระกูลกู่รองจากซินเอ๋อและผู้เฒ่ากู่นานไห่เทพยุทธ4ดาวมาด้วยเพราะบรรดาตระกูลบรรพกาลได้ตกลงกันไว้ว่าห้ามผู้ที่มีพลังยุทธตั้งแต่เทพยุทธ5ดาวเคลื่อนไหวโดยไม่จำเป็นพอมิติที่กักขังเพลิงมารบัวพิสุทธิ์แตกออกเซียวเหยียนและทุกคนจึงบุกเข้าไปในมิตินั้น โดยให้เข้าไปเฉพาะผู้ที่มีระดับกึ่งเทพยุทธขึ้นไปเท่านั้น เมื่อเข้าไปยังภายในเซียวเหยียนที่ตกอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิงเพียงลำพัง กลับเห็นภาพลวงตาประมุขตำหนักเจตพูดกำลังสังหารบิดาเขา ก่อนที่จะรู้สึกตัวแล้วใช้ไฟพิเศษทั้งห้าของตนเองขับไล่ยังเปลวเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ที่พยายามจะปลุกจิตมารของเขาเพื่อหลอกกักขังไว้เป็นทาสอัคคี เซียวเหยียนที่มุ่งหน้าต่อไปพบย่าวเหลาที่กำลังโดนเพลิงมารบัวพิสุทธิ์เล่นงานเขาจึงใช้ไฟวิเศษทั้งห้า ของตัวเองขับไล่เปลวเพลิงมารบัวพิสุทธิ์จากร่างของเย่าเหลาก่อนที่จะมุ่งหน้าต่อไปรวมตัวกับซินเอ๋อและทุกคนเมื่อมุ่งหน้าต่อไปภายในมิติกักขังนี้ พวกของเซียวเหยียนได้พบกับทาสอัคคีมากมายที่โดนเพลิงมารบัวพิสุทธิ์บงการเข้ามาต่อสู้พวกของเซียวเหยียนได้แต่บุกฝ่ามุ่งไปข้างหน้าเท่านั้นจนไปถึงห้องสุดท้ายได้พบกับทาสอัคคีที่เป็นเทพยุทธ์สี่ ดาวที่ใช้ขวานที่ฝีมือสูงส่งแม้แต่จื่อเหยียนกับผู้เฒ่ากู่หนานไหร่วมมือกันยังไม่สามารถเอาชนะได้เซียวเหยียนที่สังเกตเห็นถึงยันประจำตระกูลที่หน้าผากของอีกฝ่ายเป็นของตระกูลเซียว เซียวเหยียนจึงเสี่ยงอันตรายปลุกยันประจำตระกูลของตนเองแล้วเข้าไปต่อสู้กับทาสอัคคีตนนั้นก่อนที่ทาสอัคคีจะได้สติขึ้นมาจากยันประจำตระกูลและไฟวิเศษทำให้ทราบว่าอีกฝ่ายคือเซียวเฉิน บรรพชนตระกูลเซียวที่โดนกักขังอยู่เซียวเหยียนจึงให้เซียวเฉินช่วยนำทางตรงไปพบเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ที่อาศัยรูปกายของมนุษย์นั่งอยู่บนบัลลังก์เซียวเหยียนที่สังเกตพบว่าทุกสิ่งยังคงเป็นภาพลวงตา เขาจึงได้ใช้แสงประหลาดที่ได้จากแผนที่ของจิ้งเหลียนเยาเซิงเจ้าของคนเก่าของเพลิงมารบัวพิสุทธิ์กึ่งเจ้าจักรวาลยุทธทั้งสี่ที่เขารวบรวมมาได้ ซึ่งแฝงอยู่ในร่างเขาสามารถทำลายแดนมายาของเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ได้ทำให้ยอดฝีมือมากมายที่ตกอยู่ในภาพลวงตากับลืมตาตื่นขึ้นมาประมุขตำหนักเจตพูดที่รู้สึกตัวจากภาพลวงตาจึงเสนอให้เหล่ายอดฝีมือระดับเทพยุทธ์สี่ ดาวขึ้นไปทั้ง7คนร่วมกันสะกดยังเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ทำให้สามารถสะกดมันกลายเป็นแท่งสีดำที่เป็นบ่อกำเนิดเพลิงมารแต่เมื่อสะกดเสร็จประมุขตำหนักเจตพูดที่ออมแรงไว้หมายจะช่วงชิง ทำให้เกิดการแย่งชิงกันอีกครั้งเซียวเหยียนได้ต่อสู้กับหุ่นเฟิงที่มีฝีมือใกล้เคียงกับตนแต่อีกฝ่ายสามารถใช้วิชาคันฉ่องกลืนฟ้าดูดกลืนทุกสิ่งแม้แต่เปลวไฟวิเศษก็ตาม เซียวเหยียนจึงได้เรียกร่างแยกของดวงจิตใช้ห่วงเฉวียนฟ้าคำรามทำให้จิตวิญญาณของอีกฝ่ายบาดเจ็บแล้วโจมตีจนหุ่นเฟิงต้องล่าถอยเซียวเหยียนจึงสามารถจับยังแท่งสีดำที่ผนึกเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ได้ แต่ทางฝ่ายของเซียวเหยียนเป็นฝ่ายได้เปรียบได้ไม่นานเพราะไม่มีใครสามารถต่อสู้กับประมุขตำหนักเจตพูดที่ได้เผยฝีมือที่แท้จริงที่กำลังเหยียบย่างเข้าสู่เทพยุทธระดับ5ดาว เซียวเฉินจึงก้าวออกมาช่วยเหลือทุกคนพร้อมทั้งเร่งระดับฝีมือเป็นเทพยุทธ์5ดาวขั้นกลางทำเอาประมุขตำหนักเจตพูดต้องร้องเรียกหายังผู้เฒ่าหุ่นมัวเทพยุทธ์5ดาวขั้นสุดออกมาช่วยเหลือ แต่ผู้เฒ่าหุ่นมัวที่ออกมาช่วยกลับทราบว่ายังมีผู้เก่งกาจอีกคนแฝงตัวอยู่จึงร้องเรียกให้บรรพาจารย์หอคอยโอสถเทพยุทธ์6ดาวที่เคยช่วยเหลือยังดวงจิตของเซียวเหยียนให้ออกมา ก่อนที่ทุกคนจะพบบรรพาจารย์หอคอยโอสถได้ปรากฏกายมาในร่างของเด็กเลี้ยงวัวหลังจากที่เกิดใหม่หลายครั้งแต่ก่อนที่จะต่อสู้บรรพาจารย์หอคอยโอสถกลับร้องเรียกให้เพลิงมารบัวพิสุทธิ์แสดงตัวออกมา เพราะแท้จริงแล้วมันไม่ได้โดนปิดผนึกแต่กลับแสร้งเป็นโดนปิดผนึกเพื่อให้เหล่ายอดฝีมือทั้งหลายต่อสู้กันเองจะได้ฉวยโอกาสจับขังไว้เป็นทาสอัคคี หลังจากที่เพลิงมารบัวพิสุทธิ์ปรากฏกายออกมากับใช้ค่ายกลหลอมนภาของจิ้งเหลียนเยาเซิ่งที่เคยเป็นนายและกักขังมันไว้ตลอด 1,000 ปีหมายจะหลอมทุกคนให้กลายเป็นทาสอัคคี ถึงแม้ยอดฝีมือทั้งหลายจะร่วมมือกันก็ไม่สามารถทำลายค่ายกลนี้ได้แต่อยู่ๆร่างของเซียวเหยียนก็ปรากฏยังดวงจิตของจิ้งเหลียนเยาเซิ่งออกมาช่วยเหลือทุกคน เขาได้เปิดมิติกักขังให้ทุกคนสามารถหลบหนีไปได้พร้อมทั้งจะชำระยังเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ให้กลับมาเกิดใหม่กลายเป็นเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ไร้ความชั่วร้ายอีกครั้ง แต่ระหว่างที่ทุกคนกำลังจะหนีออกจากมิติกักขังสวินเอ๋อกับเลือกที่จะอยู่เคียงข้างยังเซียวเหยียนที่โดนดวงจิตของจิ้งเหลียนเยาเซิ่งควบคุมอยู่ จนสุดท้ายจิ้งเหลียนเยาเซิ่งสามารถชำระล้างยังเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ให้กลับเป็นดอกบัวเพลิงที่บริสุทธิ์อีกครั้งหนึ่งเซียวเหยียนที่ได้สติกลับคืนมาจึงคิดใช้เคล็ดวิชาเผาไหม้ดูดกลืนยังเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ แต่ในระหว่างที่ดูดกลืนกินร่างกายของเขากลับไม่สามารถทนความร้อนรุนแรงของเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ได้ลุกกลายเป็นกองเพลิง ซินเอ๋อจึงกระโดดเข้าไปหาเซียวเหยียนที่ร่างไหม้ในกองเพลิงเพื่อใช้พลังไฟศักดิ์สิทธิ์ของเธอเพลิงมหาอัมพันธ์ผลานนภาไฟวิเศษอันดับ 4ช่วยรักษาบาดแผลให้กับเซียวเหยียนและแบ่งเบายังเปลวไฟอันรุนแรงของเพลิงมารบัวพิสุทธิ์มาด้วย เซียวเหยียนที่รู้สึกตัวจึงถ่ายทอดพลังที่ได้รับจากเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ใส่ร่างสวินเอ๋อก่อนนวลกลับมายังตนเองเป็นการเชื่อมกระแสลมปราณของทั้งสองเข้าด้วยกันจนกระทั่งผ่านไป2 ปี เซียวเหยียนจึงสามารถดูดกลืนยังเพลิงมันบัวพิสุทธิ์ได้สำเร็จทำให้เขากลายเป็นเทพยุทธ์5ดาวส่วนซินเอ๋อกลายเป็นเทพยุทธ์4ดาวแต่เมื่อเซียวเหยียนคิดที่จะเรียกใช้ยังไฟวิเศษทั้ง6ของตน บวกไฟวิเศษของซินเอ๋ออีกหนึ่งกลับปรากฏเป็นทารกอัคคีขึ้นมันสามารถสร้างบัวเพลิงบรรลัยกันพึ่งมาในพริบตาได้อย่างง่ายดายก่อนที่เซียวเหยียนและซินเอ๋อจะเดินทางออกจากมิติกักขังเพื่อกลับยังหอดาวตก